รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำแต้ม AI มาฝากทุกคนกันเป็นประจำครับขาว AI แดงผู้เล่น PlayOK ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ไปดูแต้ม AI กันเลยดีกว่าครับทุกคน AI เปิดเกมขึ้นไปด้วยเม็ด มาคู่นี้จะสู้กันยังไงครับผม ใช้ม้าเทียมเลย บอกยี่ห้อตั้งแต่ต้นกระดานเลยครับ AI เดินขุน โอ้โห จะมาไม้ไหน เลือกเล่นเบี้ยคู่ขวา เก็บขุนปีกขวาดูว่าจะปลอดภัยไหม หมากแดงขึ้นเบี้ยหน้าม้าขึ้นมา เอาแล้วครับ ปูสามตีหน้าขุนไปเลย ขยี้หน้าขุนคู่ต่อสู้เลยสำหรับ AI ไม่กลัวครับ พร้อมละสำหรับหมากสีแดง เลือกเปิดเบี้ยคู่ขวาขึ้นมาเหมือนกัน บกตีหน้าขุนของ AI เช่นเดียวกัน เอาละครับ เปิดมา3เหมือนกัน AI เอาดิ เกลือจิ้มเกลือ โอ้โห 4เลยครับผม เกทับไป4ตัว เบี้ยปีกขวา แย่เข้ามาหน่อยครับ จังหวะนี้ AI เลือกใช้ม้าเทียมมาสู้เหมือนกัน เป็นศึกสายเลือดครับ เปลี่ยนมาเป็นม้าสลับขวา จังหวะนี้เดินเรือมาลองหลังขุนไปก่อน จับเรือมาตำแหน่งนี้ อาจจะซูมเม็ดไว้ก่อนสำหรับเรือลำนี้ AI ยับย้ายสะโพกครับ เอาละเกมค่อนข้างที่จะตึงครับผม เอาละจะบุกยังไง AI ครับผมขัดเบี้ยไว้ก่อน ช็อตนี้ โอ้โห ผู้เล่นไปโอเค เดินเบี้ยลักษณะนี้จะตี AI เข้าหรือเปล่าครับเนี่ย ช็อตนี้ AI ถอยครับ ไม่สู้นะ ทีนี้น่าจะเจาะยากแล้วครับสำหรับเกมตั้งรับของ AI มาเอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ หมากรุกไทยนั้นเรียกว่ามีพลิกล็อกเสมอ ไปแล้วครับ แทงสูงไปก่อนช็อตนี้หุบเหมือนกัน AI โอ้โห เส้นเม็ดเลย ดอกนี้เอายังไงดีหมากแดง ไม่เอาครับ เดินเม็ดมาสู้ จัดไป จังหวะนี้ครับ ย้ายม้ามาตำแหน่งนี้ หุบม้ากลับ AI จับม้าฟาดไปทีหนึ่งมีอะไรช็อตนี้ ก็ยังหลบได้อยู่ครับมาทำไมม้าขาวปีกขวา AI ครับเปิดดอกนี้เข้าไปโอ้โหเอาแล้วครับเริ่มมีอะไรให้เห็นแล้วสำหรับปีกขวา อ่ะก็ยังมีโคนไง AI มีอะไรต่อช็อตนี้ก็ใช้ม้าเส้นไปเลยโอ้โห ดอกนี้ผู้เล่นไปโอเคเก้าหัวเลยครับจะมาไม้ไหนเนี่ย AI ดอกนี้ อ่ะก็กินครับผม ดูซิมีอะไรโชว์หน่อยโชว์ของหน่อย AI กินตัดเข้าไปดอกนี้เอาละเริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับโอ้โหช็อตนี้ แม่ร้ายจริงๆครับอ่ะหลบมาดิรออะไรครับผม ช็อตนี้กิน สวยงามจริงๆครับ ผูกเรือ เสริมครับผูกเบี้ยงายไว้ก่อนช็อตนี้เอาละครับ AI เริ่มที่จะกระชับพื้นที่ที่ปีกขวา เอาไป2ตัวเลยโอ้โหตัวเดียวก็จะแย่ครับผมอย่างนี้อึดอัดแย่เลยสำหรับหมากสีแดง ต้อง แก้ไขครับจังหวะนี้เกาะโคนไว้ก่อน แก้ไขยังไงดี AI โดนคู่ต่อสู้ตีโต้อย่างนี้ AI บอกอ่ะอย่างนั้นปิดทางไว้ก่อน ปิดทางงั้น โยนโคนแรก2เบี้ยไปเลยสนไหมเนี่ย AI ช็อตนี้ AI ครับโอ้โหเหมือนกับมีช่องโหว่ครับจับเรือชกไปทีหนึ่งครับเข้าลำตัวดอกนี้อ่ะยังเหนียวอยู่ครับผมโอ้สบายอยู่ครับสำหรับหมัดนี้ ดูครับเนี่ยดอกนี้กินครับมีอะไรครับยังไม่หงายขออภัยครับทุกคน ช็อตนี้ใช้ม้ากินตัดไปเลย โอ้โหสำหรับผู้เล่นโอเครู้สึกว่าเริ่มหุนหวยครับมันเขี้ยว AI จริงๆถ้าเราเป็น AI ทำยังไงดีครับเนี่ยช็อตนี้ AI ก็เหมือนจะเห็นแต้มลุกจนครับผมนะก็จับม้าครับผมฟาดลุกไปทีหนึ่งดูอาการ หลังติดเรือโอ้โหติดเบี้ย ตาเดียวเลยครับดอกนี้ ใช้ขุนกินม้า เอาละทีนี้เหมือนกับถูกล็อกเป้าหมายไว้แล้วสำหรับขุนแดง ดูครับเนี่ยอ่ะกิน เข้าไปดอกนี้มีอะไรไหมมีโคนครับรอซ้ำอยู่ อ่ะจังหวะนี้เกาะไว้เลย AI ครับจับเรือหวดไปทีหนึ่งสิดูอาการว่าเป็นยังไง โอ้โหจังหวะนี้ครับอ่ะใส่เกียร์ถอย ดูครับเนี่ยอะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้ครับ ถ้าเราเป็น AI ทำยังไงดี เบี้ยขาดตัวหนึ่งครับ กินรุกไปทีหนึ่ง โอ้โห เป๊ะเวอร์จริงๆครับ โครงสร้างหมากของ AI ครับผม ก็หลบมาตานี้ครับ AI ก็จับเรือฟาดทำรุกจน ขุนแดงไปในตำแหน่งนี้ครับทุกคน โอ้โห สวยงามจริงๆสำหรับรูปรุกจนรูปนี้ของ AI นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาหมากรุกไทยกัน มีช็อตตีโต้สนุกๆให้เราได้ศึกษากันอีกแล้วครับสำหรับคู่นี้ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกอย่าลืมกดติดตามไว้ครับ แล้วเจอกันในกระดานหน้าสหายนักโขกทุกท่าน